สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องต้นข้าวชาแนลอีกแล้วนะคะ กลับมาทำกระแสคู่จิ้น ดารานักร้องดังอีกแล้วนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพามาพบกับคู่จิ้นคู่ดัง บี บี บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องเบสรักวณีคำสิงค่ะทุกคน ซึ่งแฟนๆทั้งลุ้นทั้งเชียร์หนักมากสถานะความสัมพันธ์คู่จิ้น บิ๊กเบส เบส รักวณีคำสิงกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังมีโมเมนต์หวานเสิร์ฟให้ได้ฟินกันตลอดค่ะทุกคน ซึ่งล่าสุด บรรดาผู้สื่อข่าวก็มาเจอน้องเบสในงานบวงสรวงละครตามหารักที่เธอลืม ณอาคาร จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place ซึ่งก็ได้สัมภาษณ์น้องเบสว่าความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นระดับไหนกันแน่ ซึ่ง เอฟ ซี ก็คอยลุ้นคอยเชียร์อยู่ตลอดค่ะ ว่าให้เป็นคู่จริงค่ะทุกคน ซึ่งน้องเบสก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ซึ่งคนทั้งคู่ก็มาทำโปรเจกต์ด้วยกันก็เลยสนิทสนมกันมากขึ้น ซึ่งคนทั้งคู่ก็รับงานไลฟ์คู่ด้วยนะคะ หลังจากที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆ คนทั้งคู่ก็สนิทสนมกันนะคะ ทุกคนกลายเป็นโมเมนต์ที่คนเชียร์คู่ของ บี บี ว่างั้นเถอะ ซึ่งน้องเบสก็บอกว่าหนูไม่รู้เหมือนกันว่าสนิทกันมาตอนไหน แล้วก็เริ่มสนิทกันตั้งแต่ที่ทำงานร่วมกันมาก็คุยกัน แบบเพื่อน ยังไงเราก็ติดตามคอยลุ้นเชียร์ว่าคนทั้งคู่จะลงเอยกันยังไงนะคะทุกคน ซึ่ง เอฟ ซี ก็คอยเชียร์ให้คนทั้งคู่มีโมเมนต์หวานๆนะคะทุกคน ยังไง เอฟ ซี ก็คอยลุ้นคอยเชียร์กันต่อไปนะคะว่า เขาจะเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ไปถึงคู่จริงหรือเปล่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงทางช่องก็จะนำโมเมนต์หวานๆของคนทั้งคู่มาให้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ตกประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
Acting เราแพ้เขาเลยแบบ เราให้เขาแหละ
เราเบาเลย
แกล้ง
คือแล้วกดหน้ากดหน้าแพ็คลง โอเค มากทั้งคู่เลยดีมาก ดีน่ารักเลยดี เออ ภาพนี้ขอขอไปอีกนิดนึงนะ